สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงถึงเรื่องของการสร้างวัสดุที่เป็นแก้ว ใน Blender กัน โดยใช้ Eevee เป็นตัว Rendering Engine นะครับ ใน Blender นั้นเนี่ยเรา พวกเราจะสังเกตเห็นว่าการใช้ เวลาเราสร้างวัสดุที่เป็นแก้ว เราใช้ Rendering Engine ที่เป็น Cycle นั้นเนี่ยเราก็จะได้วัสดุที่เป็นแก้ว โดยไม่ยากนัก นะครับ ลองสังเกตดูกรณีตัวอย่างอันนี้นะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้ผมใช้อยู่ สอง อัน อันตัวกลางที่เลือกอยู่ตอนนี้ผมใช้ Principled บี เอส ดี เอฟ ธรรมดานะครับ แล้วก็ปรับแต่งไป ตามพื้นฐานทั่วๆไปที่เรานิยมกันนะครับ ที่เขาก็แนะนำกันส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นจากการตั้ง roughness เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า transmission ให้กลายเป็นหนึ่งนะครับ แค่นี้เราก็จะได้วัสดุที่ ดูคล้ายๆแก้วใน Blender นะครับ อีกกรณีหนึ่งคือการใช้ ง่ายกว่านั้น คือเราใช้ตัว node ที่ชื่อว่า Glass บี เอส ดี เอฟ นะครับ ซึ่งอันนี้จะเห็นว่า node มันไม่มีอะไรมากเลย มีค่าอยู่ สอง ตัว คือ roughness กับ ไอ โอ อาร์ เท่านั้นเอง เราก็ใช้ค่านี้ปรับแต่ง เพราะฉะนั้นเวลาเราดูใน Engine ที่เป็น Cycle ปุ๊บเนี่ย เราจะพบว่ามันได้ผลที่ค่อนข้างจะดูสมจริง แต่แน่นอนเราแลกมาด้วยเวลา นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยน Rendering Engine กลายเป็น Eevee นะลองสังเกตดูนะครับ เมื่อเราเป็น Eevee ผลที่ได้มันจะออกมาประมาณนี้นะครับ เราจะได้เหมือนเป็นพลาสติกใสๆนะครับ มีความมันวาวมันนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นแก้ว เพราะปกติเวลาเราทำพวกแก้วเนี่ย ในส่วนที่เรามองแก้วในแนวตรงเนี่ย เราก็จะเห็นมันว่ามันใส แต่ส่วนขอบด้านข้างที่มันมีความหนาของตัวแก้วเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นเนื้อ หนาๆหรือค่อนข้างขุ่นกว่านะครับ ซึ่งเราจะเห็นในกรณีที่เราใช้ Cycle แต่พอสวิตช์มาเป็น Eevee เนี่ย เรามองผลลัพธ์ตรงนั้นไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ นี้กรณีศึกษาอันนี้ก็คือ การที่เราจะทดลองสร้าง Material ขึ้นมาตัวหนึ่ง โดยที่ ทำให้มันมีความขุ่นๆที่เกิดขึ้นที่ขอบนะครับ โดยยังคงใช้ Eevee Engine ผมลองให้ดูรูปเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ในกรณีตัวอย่างอันนี้นะครับ รูปทางซ้ายสุดเนี่ยคือความพยายามในการทดลองสร้าง Material นะครับ โดยเป็น Eevee Engine จะเห็นว่ามีขอบหนาๆตามที่เราอยากได้เป็นเหมือนแก้วที่มีความหนา นะครับ ส่วน สอง ตัว ตัวกลางกับตัวซ้ายขวาสุดเนี่ยนะครับ อันนี้คือ ตัวเดิมเมื่อกี้นี้ที่เราทำบน Cycle แต่พอเราสวิตช์มาเป็น Rendering Engine ที่เป็น Eevee เนี่ย เราจะพบว่า Principled บี เอส ดี เอฟ เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนกรณีที่เป็น Glass บี เอส ดี เอฟ เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ แน่นอนมันอาจจะ ดูชักไม่ค่อยเหมือน กรณีข้างซ้ายสุดเนี่ยมัน อาจจะค่อนข้างใกล้เคียงละ อาจจะไม่ดีเท่า ตัว Cycle นะครับ แต่ว่าก็ให้ความสมจริงในการเป็นลักษณะวัสดุที่เป็นแก้วมากขึ้น แต่ใช้เวลา render น้อยมากนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์เรานะครับ เอาละถัดไปเรากลับไปที่ <coughs> Blender นะครับ ผมจะเริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับ ผมจะเอาไฟล์ทดลองขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เริ่มต้นเราจะใช้ material พื้นฐานธรรมดานะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะย่อตรงนี้เข้าไปนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ผมจะใช้ตัว Principled บี เอส ดี เอฟ ธรรมดานะครับ นี่ถ้าเรามาลองดูตรงให้มันเป็น Blender นิดหน่อย ตอนนี้ผมใช้ Eevee นะครับ สังเกตดูตอนนี้ บี เอส ดี เอฟ ผมทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเราใส่ค่า roughness ผมจะไม่ลงไปที่ศูนย์นะครับ บางคนก็บอกว่าเวลาเวลากด roughness ไปที่ศูนย์มันน่าจะเป็นได้ผิวเรียบมาก แต่ปรากฏว่าเราจะพบว่าถ้าเรากดไปถึงศูนย์บางครั้งในแง่มุมที่มันทำให้เกิด reflection เนี่ยมันลดลงมากเกินไปนะครับ ผมก็จะตั้งเป็นค่าน้อยๆ นี้ที่จะเราจะทดลองที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนถัดไปอีกอันคือ transmission นะครับ เราก็ตั้งเป็น หนึ่ง เหมือนเหมือนทฤษฎีปกติ เราจะสังเกตเห็นว่าผลที่ได้เนี่ยแก้วมันดูไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ผมจะลอง render เนื่องจากว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ เราเห็นว่าลักษณะของแก้วมันดูไม่ค่อยใสนะครับ ไม่ค่อยใสอย่างที่เราต้องการ นี้วิธีการเราจะทำอย่างไรนะครับ วิธีการก็คือเราอาจจะเพิ่มค่าของอัลฟาเข้าไป ลดค่าของอัลฟานะครับ ตอนนี้เราจะมีส่วนที่เป็นอัลฟาอยู่ ตอนนี้มันเป็น หนึ่ง ผมจะลองลดดูนะครับ สังเกตดู ผมจะลองลดขนาดนี้เพื่อให้เราเห็นภาพตัวนี้โตขึ้นนะครับ ผมลดขนาดของอัลฟาลง จะสังเกตเห็นว่ามันเริ่มใสนะฮะ เราก็ปรับแต่งตรงนี้ให้ให้ให้ลักษณะที่มันดูใสมากขึ้นนะครับ แต่นี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันใสไปหมดเลยนะครับ มันใสไปหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้ขอบเนี่ยมันมีความทึบตันมากขึ้น วิธีง่ายๆก็คือเราจะใส่เอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่ง ก็คือหมายความว่าเวลาที่แก้วมันหันหน้าเข้าหาเราตรงเนี่ยนะครับมันควรจะมีความใสสูงสุด แล้วก็ค่อยๆลดเมื่อมันหันหน้าไปทางอื่นที่ไม่ใช่มุมมองของเรานะครับตัว node ที่เราใช้ในการนี้ก็คือ node ที่ชื่อว่า Fresnel นะครับ บางคนเรียกว่า Fresnel อะไรก็แล้วแต่นะครับงั้นก็ผมจะ add เข้าไปนะครับ ชื่อว่า Fresnel นะครับ เราก็เลือกตัวนี้มา Fresnel ตรงนี้มันจะคุมอย่างที่ว่าคือหมายความมันคุมค่ามากจากน้อยขึ้นอยู่กับว่ามันหันหน้าเข้าหามุมมองเรามากน้อยแค่ไหน ผมจะเอาตัวนี้ต่อเข้าไปกับอัลฟาแทนนะครับ นี้เราจะเริ่มเห็นสังเกตว่าด้านข้างนะครับ มันจะเริ่มมีความหนาเป็นเทาๆ แต่ว่ามันอาจจะ ใหญ่ไปนิดหน่อย เราลองปรับค่าตรงนี้ลงดูนะครับ สมมติว่าผมปรับค่าเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง สังเกตดูนะครับ เราจะเริ่มเห็นขอบซึ่งมันดูมี มีเขตเทาๆมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ลองดู หนึ่ง ถ้า หนึ่ง เฉยๆไม่ได้นะครับ มันจะใสไปเลย เราจะลองแก้ไขค่าเป็นสัก หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ลองดูเป็นไอเดียนะครับ อันนี้ยังน้อยไปนิดนึง หนึ่งจุดสอง นะครับ มากไป หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกัน อันนี้ตั้งค่าเบื้องต้นไปก่อนนะครับ แล้วก็จะเริ่มได้แก้วซึ่งซึ่ง มันเริ่มมีความหนา ตอนนี้ยังเป็น Eevee นะครับ ถัดมาเราอยากจะให้ขอบมัน มันดูชัดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือเราก็เลยจะ ใส่ ตัว shader อีกตัวหนึ่ง ก็คือตัว Glass บี เอส ดี เอฟ นี่แหละ เราไป mix กับ principal นะครับ เพราะนั้นเราก็เลือก Glass บี เอส ดี เอฟ เข้ามาอันหนึ่งนะครับ Glass นะครับ บี เอส ดี เอฟ ตัวนี้นะฮะ เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะย่อตรงนี้ไปนิดหนึ่ง นะฮะ ไอ้ Glass บี เอส ดี เอฟ เนี่ย เราจะเอามา mix กับตัว principal บี เอส ดี เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการตัวนี้คือ mix shader นะครับ แล้วก็ add เข้ามานะครับ mix shader นะครับ จับมาวางตรงนี้ default มันเป็นมันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ ผมจะลองเอา Glass บี เอส ดี เอฟ นี่ไปต่อทีนึงก่อน จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันเอา Glass บี เอส ดี เอฟ เข้าไปปนนะครับ แล้วเราก็จะได้ลักษณะที่อาจจะดูเป็นของที่เริ่ม มีความ มีขอบซึ่งหนาขึ้นนะครับ เราจะลองดูนิดนึง เราจะเปลี่ยนค่า ไอ โอ อาร์ ของ Glass บี เอส ดี เอฟ ตัวนี้นะฮะให้ลงมาต่ำนิดหน่อยนะครับ เท่าที่ทดลองเราจะใช้ต่ำกว่าหนึ่งนะครับงั้นก็ลองดูที่จุดเก้าดูก่อน เราจะเห็นว่าเริ่มเริ่มมีขอบ เริ่มมีขอบด้านนี้นะครับ แต่เราอาจจะเห็นว่าขอบมันมันหนาไปบางไปเราสามารถจะปรับได้ ผมพบว่าค่าใกล้เคียงกันหนึ่งเนี่ยมันเริ่มมีขอบซึ่งบางลงเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่น สมมติผมใช้จุดเก้าห้า นะครับ มันก็จะเล็กลง นี้เราก็ปรับแต่งค่าประมาณตรงนี้เอานะครับ ผมจะลองใส่จุดเก้าหนึ่งไปก่อน นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน สมมติผมใช้ประมาณนี้ ผมเริ่มมีขอบที่มีความหนา นะครับ แต่ว่าเวลาในขณะที่เราเพิ่มตัวนี้ลงไปนะครับ เราอาจจะลองปรับแต่งดูนะครับ เราจะสังเกตดูว่าตอนนี้เรา mix shade นะครับ โดยที่เอา บี เอส ดี เอฟ อยู่ข้างบน Glass บี เอส ดี เอฟ อยู่อยู่ข้างล่าง ตอนนี้คือหมายว่าใช้อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ ถ้าผมตั้งค่ามากขึ้น ก็หมายความว่าผมใช้ค่าจาก principal มากขึ้น ลองดูว่าผลเป็นยังไงนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนดูง่ายๆ ผมเปลี่ยนสักจุดเจ็ด คำว่าจุดเจ็ดหมายความว่าผมใช้ค่าของ principal มากกว่าค่าของ glass บี เอส ดี เอฟ นะครับ ถ้าผมลองเปลี่ยนเป็นจุดสามลองสังเกตดูเฉดที่เกิดขึ้น เราจะเห็นว่าความเข้มของ ของขอบเงานี่มันลดลง เราก็ตั้งค่าปรับจนกระทั่งเราอยู่ในลักษณะที่เราคิดว่ามันไม่เข้มข้นจนเกินไปนะครับ ผมจะลองปรับเป็นสักจุดสี่ลองสังเกตดูนะ เอาละประมาณนี้นะครับ แต่ในขณะที่เราปรับเนี่ยเราพบว่าไอ้ความมันวาวของผิวเนี่ยมันอาจจะจะดูลดลงนะครับ วิธีการเราก็เลยใส่ shader อีกตัวมาช่วยนิดหน่อย ก็คือทำให้มันใสนะครับ ในที่นี้คือเราจะใส่ตัว transparency transparent นะครับ transparent บี เอส ดี เอฟ นะครับ ใส่เข้ามาอีกตัวนึงนะครับ แล้วเราก็ไปปนกับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเอา mix shader นี้มานะครับ ผมจะ copy ตัวนี้มา เลือกตัวนี้กด control C นะครับ control V นะครับ ได้หนึ่งอันมา แล้วผมเอามาวางตรงนี้ เอาละเสร็จแล้วผมจับไอ้ตัวนี้เข้ามาต่อ สังเกตดูนะครับ จับตัวนี้เข้ามาต่อที่ shader ตัวนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นการปนกัน ก็คือเอาตัว transparent ตัวนี้เข้ามา ถัดไปแล้วก็มีการปรับแต่งนะครับ ผมจะลองทดลองดูง่ายๆก่อนนะครับ ใน Glass บี เอส ดี เอฟ เนี่ยผมลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า จะยิงถึง หนึ่ง นะครับ ถ้า หนึ่ง พอดีปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คือมันไม่มี เรียกว่ามีมีความเบี่ยงเบนของแสงนั่นเองนะครับผมจะลองตั้ง Mix Shader ตรงนี้เป็นประมาณสัก จุดเจ็ดห้า ลองดูก่อนนะครับ โอเคผมถัดมา Mix Shader ตัวนี้ระหว่าง Shader ที่เป็นรูปร่างแบบนี้กับตัวที่เป็น transparent นะครับ ผมอาจจะตั้งอยู่ที่ประมาณสัก จุดสี่ห้า ลองดูก่อน เราจะเริ่มได้ความใสของโมเดลนะครับ นี่ถ้าเราจะลอง render ดูนะครับ ผม render ดูนะครับ render image จะสังเกตเห็นว่าผมได้ผลของความเป็นแก้วเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเร็วมากนะครับ ในขณะเดียวกันเราจะเห็นว่ามันมีเหมือนเป็น สอง ชั้น มันเนื่องจากเกี่ยวกับ back face นะครับ ผมจะลองทำให้ดูนิดหนึ่ง ในวัสดุตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปดูที่ material เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันมีเรื่องของของ back back face curling นะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้ไป มันก็จะเป็นการ flip เอา back face ให้มันหันหน้ากลับเข้ามาหาเรา ผลที่ได้ก็จะก็จะต่างกันออกไปนะครับ อันนี้สังเกตดู show back face ใน show back face เนี่ยถ้าเราถ้าเราเอาออกหมายความว่าส่วนที่เป็น back face มันจะหายไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้ความลึกในแก้วเนี่ยเราจะไม่เห็นละ ผมก็จะใส่ตัวนี้มานะครับ เสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับมาปรับค่านี้หน่อย ถ้าเรารู้สึกว่าไอ้ก้อนนี้มันหนาบางไปนะครับ ถ้าเราสังเกตดูผมจะลองเลื่อนไปนิดหน่อยนะฮะ เราจะได้ผลตรงตัวนี้ออกมา เอาละประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลอง render ดูอีกทีหนึ่งหลังจากปรับแต่ง จะสังเกตได้ว่าผมได้แก้วค่อนข้างเร็วมากนะครับ ค่อนข้างเร็วมากนะฮะเราจะลองดูอีกนิดนึงก็คือผมจะลองปรับตัว เอช ดี อาร์ ไอ ให้มันเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปนิดหน่อยนะฮะ โอเค ผมมี เอช ดี อาร์ ไอ อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้เป็นไฟล์ตอนคือถ้าสังเกตดูตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนมุมนิดหน่อย โอเค ลองสังเกตดูนะครับ ผมจะหมุนตัว เอช ดี อาร์ ไอ นิดหน่อยนะฮะ ผมจะลอง เราจะสังเกตเห็นว่าเราเห็นภาพนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือสังเกตดูนะครับ ผมมี ผมมีความมันวาวที่เกิดขึ้นที่เป็นสีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหันดูนิดหนึ่ง อันนี้น่าจะพอมองเห็น โอเค ตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะฮะบริเวณนี้เนี่ยถ้าเป็น ในแง่ของฟิสิกส์มันคือกรณีเราเรียกว่า dispersion นะครับก็หมายความว่าเวลาที่แสงมันตกกระทบมาแน่นอนแสงมันเป็นสีขาวเวลาผ่านพวกปริซึมอะไรเราจะได้แสงเป็นสีรุ้งใช่ไหมครับกรณีเราเรียกว่าเอฟเฟกที่เราเรียกว่า dispersion ซึ่งปกติเนี่ยมันจะต้องไปทำค่อนข้างยากมากเลยกรณีนี้เราจะสังเกตเห็นเราได้เอฟเฟกของ dispersion ง่ายๆเลยนะครับผมจะลอง render เพื่อเห็นภาพใหญ่ เห็นไหมครับเราจะได้ส่วนที่เป็น dispersion ตรงนี้ออกมานะครับ โดยที่ใช้ Eevee render นะครับเพราะฉะนั้น speed ในการ render มันจะสูงมากมันถ้าเกิดว่าเราเปิด หลายอันนะครับผมจะลองอผมสร้าง Object ไว้หลายตัวผมจะลอง เปิดขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพื่อผมจะ render มัน โอเค ทีนี้เราจะเห็นว่าผมมีหลายอันแล้วนะครับแล้วผมจะลอง render ดู จะสังเกตเห็นว่าผมใช้เวลา render เนี่ยน้อยมากเพื่อให้ได้ผลของแก้วตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าเราเห็นว่ามันใสไปหยาบไป เข้มไปแล้วก็กลับไปปรับแต่งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับถ้าเรากลับไปดูที่ Object เราจะเห็นว่าตัวหลักๆถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าตรงนี้ขอบมันบางไปเราก็ตั้งตัวเลข ไอ โอ อาร์ ของ Glass บี เอส ดี เอฟ ให้มันน้อยลงนะครับสมมติว่าจุดแปดห้าลองดู จะเห็นว่ามันหนาขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราเห็นว่าตรงนี้มันเข้มไปอ่อนไปเราอาจจะใช้ Mix Shader ตัวนี้ที่ ที่ mix ระหว่าง transparent กับ mix shader ตัวแรกเนี่ยนะครับแน่นอนถ้าเกิดเราใส่ค่า transparent มากมันก็จะเริ่มใสผมลองทำให้ดูนะครับ เนื่องจากว่า transparent มีอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นถ้าค่าน้อยเนี่ยหมายความว่ามันเอาค่าตัวล่างไว้ใช้มากกว่า ถ้าผมตั้งเป็นสักจุดเจ็ดลองสังเกตดูนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตัวตัวล่างเนี่ยมันเข้ามาใช้มากนะครับก็เริ่มใสมากนะครับสมมติว่าเราเป็นจุดเก้าเห็นไหมมันก็เริ่มใสใสอาจจะก่อนมองไม่เห็นเลยผมจะลองตั้งไปเหลือสักจุดสามลองสังเกตดูนะครับเราจะเริ่มเห็นขอบ แต่บางทีขอบมันก็เริ่มเข้มไปเราอาจจะ ลองปรับแต่งคู่กันระหว่าง Glass บี เอส ดี เอฟ ไอ โอ อาร์ ตัวนี้นะครับผมอาจจะลดให้มันเล็กลงไปอีกก็คือจุดเก้าห้าเพื่อให้มันแคบลงไป นะครับอันนี้อาจจะมากเกินนะครับจุดเก้าหนึ่ง ตัวเลขก็อยู่ใน range ประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมทดสอบก็อยู่ประมาณจุดแปด จุดเก้าสอง เก้าสามอะไรประมาณนี้แล้วแต่ว่าโมเดลเราเนี่ยมันมีความหนาของ ชั้นหรือเนื้อแก้วเนี่ยหรือเนื้อโมเดลเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับพอทำเสร็จถ้าเราลอง render ดู จะสังเกตเห็นว่าผมใช้เวลาน้อยมากกับการที่ render ให้เกิดได้เป็นลักษณะที่เป็นแก้วแบบนี้นะครับ ผมจะลองปรับมุมนิดหน่อยนะครับ วิวนะครับผมจะลองปรับมุมดูนิดหนึ่ง โอเค เอาละนะครับเดี๋ยวลอง render ดูนิดหนึ่ง นะครับจะเห็นว่าผมใช้เวลาน้อยมากในการ adjust ค่าเหล่านี้ แน่นอนอาจจะต้องมีการปรับแต่งแสงอะไรอีกนิดหน่อยนะครับ แต่โดยหลักการแล้วตอนนี้พวกเราจะเห็นว่าเราสามารถจะสร้างวัสดุที่เป็นลักษณะที่เป็นแก้วได้โดยภายใต้ Eevee นะครับ ซึ่งแน่นอนจะลดภาระในการ render ของเราไปอย่างมากนะครับ พวกเราก็ลองไปใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ แล้วลองปรับแต่งดูนะครับ เราสามารถจะปรับแต่งค่าโดยที่ยังอยู่บนโลกของ Eevee ได้ โดยที่ผลที่ได้ ได้ลักษณะที่เป็นลักษณะที่เป็นแก้วของจริงมากขึ้นนะครับ ในคลิปถัดไปในตอนที่สองเนี่ยผมจะพูดถึง shader อีกตัวหนึ่งซึ่งมีคนก็ทำไว้นะครับ ชื่อว่า Glass สอง อันนี้ก็เป็น shader ที่เขา mix กันซับซ้อนมากนะครับ แต่ก็เอามาใช้ใน Eevee Engine ซึ่งได้ผลของความเป็นแก้วเนี่ยได้ในอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราคุยกันคราวหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ